สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมทุ่งเหมือนเดิม ข้าวออกรวงแล้วนะคะ พี่น้อง ข้าวออกรวงเยอะแล้วค่ะ สวยงามนะคะ ข้างหลังอ่ะสวยงามมากเลย เป็นไงคะสวยไหม ข้าวออกรวงแล้วค่ะ รู้สึกมันจะงามแล้วมันจะเสมอด้วยนะแปลงนี้เสมอ ช่วงที่มันยังไม่ออกอ่ะ เกสร ช่วงที่มันรวงมันยังไม่ยังไม่ออกยังไม่เสมอมัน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 ก็ดูไม่สวยไม่งามนะช่วงนี้มันออกรวงแล้วก็ดูสวยงามเสมอกัน งามมากเลยนะคะ ดู ชีวิต มีความสุขค่ะธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ อยากให้พี่น้องได้มาเจอได้มาเห็นได้มาอยู่ด้วยจัง <laughs> เนี่ย คันนาก็ทำใหญ่ๆอะไรนะไว้ตัดหญ้าไว้รถวิ่งได้ ความสุขของเรานะ ธรรมชาติ ความสุขเราสร้างเองเลือกเอง เราเลือกเองที่จะเป็นยังไง นะ เป็นยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ชมข้าว แปลงนี้แปลงนี้มันมันแล้งนะคะเนี่ยแปลงนี้มันแล้งมันเพิ่งจะมีน้ำมันก็เลยจะไม่สวยไม่งามเท่าไหร่แต่แปลงด้านโน้นอ่ะด้านโน้นอ่ะ งาม งามมาก สูงท่วมหัวเลย ตอนแรกก็ไม่งามหรอกพอมันพอมันออกรวงแล้วมันงามมากเลย ชมบรรยากาศนะคะ ชมทุ่งยามเย็นชมทุ่งยามเย็นก็พาชมทุ่งเหมือนเดิมแหละอยู่ชาวนาเนาะรู้จะพาไปทำอะไรก็ดูข้าวดูข้าวในนาเรานี่แหละ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ เพื่อนช่วยเพื่อนก็มีแต่เพื่อนดูให้เพื่อน <laughs> โอ้ยพี่น้อง ดูให้ค่อยหน่อยเด้อ ค่อยขาดอีกเก้าเหรียญค่อยจะครบร้อย เมตตาค่อยในเด้อพี่น้องค่อยอยากได้เงินละอยากได้เงินเดือนละ ขาดอีกเก้าเหรียญ จะครบร้อย ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เฮ้ย เอาไม่ไม่ไม่ถึงเหรออ่าอีกสักนิดสักนิดต่ออีกสักนิด อ่ะชมวิวชมวิว